ก่อนที่ผมจะปล่อยคลิปรีวิวตัว iPhone สิบสี่ Pro ตัวนี้เนี่ยผมขอแทรกด้วยคลิปคลิปนี้ก่อนเลยนะครับผมกับการที่ล่าสุดเนี่ย Mark Gurman คนที่ปล่อยข่าวลือบ่อยๆที่ทุกคนได้เห็นได้อ่านกันนะครับผมเขาบอกว่า iPad Pro m2 เนี่ยกำลังจะขายทางหน้าเว็บในวันที่ สิบแปด นี้แล้วนะครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมเตอร์ในช่อง TechLifeNow นะครับผมคลิปนี้แน่นอนว่าเราจะมาพูดถึง iPad Pro m2 แล้วก็ iPad Gen สิบ กันนะครับผมซึ่งล่าสุดเนี่ย Mark Gurman คนที่ปล่อยข่าวลือบ่อยๆที่เราได้ดูได้เห็นกันนะครับเขาออกมาบอกว่า iPad Pro m2 เนี่ยจะขายทางหน้าเว็บในวันที่ สิบแปด บ้านเขาหรือว่า สิบเก้า บ้านเรานั่นเอง ซึ่งก็จะต้องมารอดูกันนะครับผมว่ามันจะจริงหรือว่าเขาจะพลาดนะครับผมถ้าพลาดเนี่ยผมมองว่ามันก็คงไม่เกินสิ้นเดือนนี้แล้วแหละเพราะว่ามีหลายๆคนอยากให้ผมมาอัปเดตข่าวกันสักหน่อยนะครับผมว่ามันจะออกมาไหมมันจะออกมาเมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ยผมก็มองว่าสิ้นเดือนนี้แหละไม่น่าเกินแล้วนะครับผมถ้ามันจะต้องมานะแล้วก็จะเป็นในส่วนของวันที่ สิบแปด ตามที่เขาบอกเนี่ยหรือว่า สิบเก้า เนี่ยก็ต้องมารอดูว่ามันจะออกเวไหนนะแต่ผมมองว่าประมาณนี้แหละแล้วก็ในส่วนของ iPad Gen สิบ นะครับผมผมก็มองว่าน่าจะมานะถึงแม้ว่าเขาจะไม่พูดเนี่ยผมมองว่าน่าจะมาอย่างแน่นอนนะครับผมถ้าทุกคนอยากดูในส่วนของรีวิวกันเนี่ยอยากดูสีอะไรนะครับผมแล้วก็ความจุเท่าไหร่เนี่ยคอมเมนต์มาพูดคุยที่ใต้คลิปนี้กันได้นะผมผมจะซื้อมารีวิวแน่นอนในส่วนของ iPad Gen สิบ ถ้ามันออกนะส่วน Pro เนี่ยผมมองว่าแค่อัพ m2 คงไม่ซื้อนะครับผมก็ฝากกด subscribe ติดตามกันไว้ด้านล่างนี้ด้วยนะครับผมในส่วนของรายละเอียดของตัวข่าวเนี่ยแน่นอนว่าในส่วนของ iPad Pro m2 เนี่ยก็มีรายละเอียดออกมาก่อนหน้านี้มากมายแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดในส่วนของชิป m2 นะครับผมซึ่งชิป m2 เนี่ยโดยส่วนตัวก็มองว่าไม่ได้แรงขึ้นแบบมากๆแบบรู้สึกว้าวขนาดนั้นนะครับผมรวมถึงการจัดการพลังงานเนี่ยก็ไม่ได้ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดฉะนั้นเนี่ยคนที่ใช้ในส่วนของ iPad Pro m1 เนี่ยไม่ได้มีความแบบน่าซื้ออยู่แล้วโดยส่วนตัวของผมนะครับผมในส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะมีในส่วนของสเปคนะครับผมอย่างจอเนี่ยก็จะเป็นเท่าเดิมเลยนะครับผม สิบเอ็ด นิ้วกับ สิบสองจุดเก้า ซึ่งตัวที่จะได้ mini แอล อี ดี เนี่ย สิบเอ็ด นิ้วก็มีข่าวลือว่าไม่ได้หวังอีกเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าจะมาแค่ใน สิบสองจุดเก้า เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับส่วนของ mini แอล อี ดี นะฮะแล้วก็อื่นๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Smart Connector นะครับผมที่จะสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ได้ดีขึ้นมากยิ่งขึ้นอะไรเป็นแบบนั้นนะครับจะมีในส่วนของ MagSafe นะครับผมที่เป็นการชาร์จไร้สายทางด้านหลังของตัวเครื่องแบบนี้เนี่ยก็มีข่าวลือว่าใน iPad Pro ตัวใหม่เนี่ยก็จะมีการใส่มาให้ด้วยนะครับซึ่งมันจะไปสัมพันธ์กับอีกหนึ่ง product นะครับผมที่มีข่าวลือในส่วนของลำโพงที่มีจอนั่นเองการที่ว่ามันมี MagSafe แบบนี้เนี่ยเราก็อาจจะได้นำในส่วนของ iPad นะครับผมหรือว่า iPhone รวมถึงอุปกรณ์ที่มี MagSafe ต่างๆเนี่ยไปแปะติดกับตัวลำโพงตรงนี้นะครับผมแล้วเราก็จะสามารถใช้ในส่วนของจอตรงนี้เนี่ยในการควบคุมในการใช้ในส่วนของการดูต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นวิดีโออะไรต่างๆเนี่ยก็น่าจะสามารถทำได้นะครับผมรวมถึงว่ามันก็จะมีลำโพงอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับผมมันก็จะน่าสนใจดีสำหรับการที่ใช้ในบ้านต่างๆนะผมควบคุม smart home แบบนี้เนี่ยก็คงเป็นอีกหนึ่ง product ที่เรียกว่า มันก็ต้องรอดูกันไปว่ามันจะมาตอบโจทย์กับการที่ข่าวลือว่า iPad มี MagSafe ในครั้งนี้หรือเปล่านะครับผมแต่ว่าถ้ามันมีเนี่ยอนาคตมันก็คงอาจจะมี product ตัวนี้ที่ผมพูดเนี่ยมาเปิดตัวเช่นเดียวกันในอนาคตนะผมเพื่อเป็นการลิงก์กันบางคนอาจจะนึกไม่ออกว่าเอา iPad มาชาร์จไร้สายเฉยๆเนี่ยมันก็แบบดูแบบไม่ตอบโจทย์ไหมเพราะว่าแบตมันใหญ่กว่าชาร์จเต็มก็นานมากๆนะครับผมการที่ว่ามันมี product นี้เนี่ยก็อาจจะตอบโจทย์กับตัว product นี้นั่นเองนะฮะสำหรับในส่วนของราคาเนี่ยผมมองว่าในอเมริกาก็น่าจะราคาใกล้ๆเดิมนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นในไทยเนี่ยอาจจะราคาสูงขึ้นด้วยค่าเงินบาทอ่อนนั่นเองนะครับผมทีนี้มาพูดถึงในส่วนของ iPad Gen สิบ กันบ้างนะครับผมล่าสุดเนี่ยมีภาพเคสหลุดออกมาอีกแล้วนะครับผมก็มีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ที่ค่อนข้างน่าสนใจกันเลยทีเดียวสำหรับในส่วนของเคสเนี่ยเขาก็หลุดออกมานะครับผมว่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบขอบเต็มคล้ายๆกับตัว iPad Air อีกแล้วนะครับผมซึ่งก็ถ้ามันมาเนี่ยมันดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีแต่ผมมองว่ามันอาจจะมีความแบบไม่ได้จะมาขนาดนั้นหรือเปล่าแม้มันจะไปทับลายกับตัว iPad Air หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าเขาบอกว่าจอเนี่ยจะใหญ่ถึง สิบจุดห้า นิ้วนะครับผมมันก็เกือบๆจะ iPad Air ที่ สิบจุดเก้า แล้วนะครับผมมันก็เลยแบบจะทับกันไปหน่อยไหมแต่ก็คงจะมีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับผมที่จะเปลี่ยนไปเลยเพราะว่ามันก็จะได้ใช้เป็นแบบว่าตัวเครื่องคล้ายๆกันไปเลยอะไรเป็นแบบนี้นะครับผมมันก็ make sense อยู่แล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีความแบบเปลี่ยนแปลงไปคล้ายๆกับตัว iPad Air นะครับผมก็คือขอบด้านข้างเป็นเหลี่ยมนะครับผมแล้วก็ด้านหลังเนี่ยไม่มีความโค้งมนเป็นเหลี่ยมแล้วนะครับผมมันก็จะไปสัมพันธ์กับเรื่องของจออีกเช่นกันนะครับผมแล้วก็พอร์ตเนี่ยครั้งนี้นะครับผมมีการลือว่าจะเป็น ยู เอส บี ซี แล้วนะครับผมก็ดีใจกับสาย iPad กันด้วยว่าจะได้ใช้ ยู เอส บี ซี เต็ม line up iPad กันแล้วนะครับผมก็น่าสนใจดีว่ามันจะออกมาเป็นแบบนี้ไหมนะครับผมในส่วนของ Touch ไอ ดี เนี่ยถ้าส่วนของหน้าจอไม่ได้เปลี่ยนไปคล้ายๆกับตัว iPad Air นะครับผมก็จะเป็น Touch ไอ ดี ที่หน้าจอแบบรุ่น เก้า นั่นเองนะครับผมแต่ว่าถ้ามันเป็นแบบเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดเลยในส่วนของจอเนี่ย Touch ไอ ดี ก็น่าจะไปอยู่ในส่วนของปุ่ม Power on Off ตรงนั้นนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของดีไซน์นะครับผมแล้วก็สเปคเนี่ยลือว่าจะใช้ในส่วนของ เอ สิบสี่ นะครับผมมาในรุ่นนี้นะครับผมในส่วนของการเชื่อมต่อเนี่ยจะมีเป็นแบบ Wi-Fi อย่างเดียวแล้วก็จะเป็น cellular บวก Wi-Fi นะครับราคาเนี่ยก็ต้องมารอดูนะครับผมว่ามันจะสูงกว่า Gen เก้า เล็กน้อยหรือว่าเท่าเดิมนะครับผมแต่ว่าราคาไทยเนี่ยแน่นอนว่าน่าจะแพงขึ้นด้วยค่าเงินเช่นเดียวกันนะครับผมก็ต้องมารอดูว่าทั้งหมดนี้จะจริงจะเท็จจะมาจริงมาช้านะครับผมทั้งหมดก็คงจะต้องมารอดูกันนะผมแต่ว่าคลิปนี้ก็คงประมาณนี้แล้วนะครับผมถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก่อนที่คลิปนี้จะจบนะครับผมผมฝากกันไว้นิดนึงนะครับอย่าลืมกด subscribe ติดตามกันไว้หน่อยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้กันอีกรวมถึงจะได้เป็นแรงผลักดันให้ผมทำช่องต่อไปด้วยนะฮะหวังว่าเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ